พร้อมแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตเรื่องวงการสงฆ์คือเรื่องใหญ่มากอาชญากรรมผมให้ไปอยู่ข้างหลังฉากหลังมาหรือยังครับทีมงานและวันนี้เริ่มที่ภาพอันสะเทือนลือรั่นเมื่อตำรวจยึดมือถือน้องก๊อฟ และน่าจะเป็นการยืนยันว่าคลิปมีจริง
อืม
นี่คือคลิปในมือถือน้องก๊อฟนะฮะเป็นวิดีโอ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คลิปครับ คุณพระ แต่ต้องบอกว่ามันจะเป็นภาพแบบไหนเรายังไม่สามารถตอบได้ถูกไหมฮะแล้วถ้าเปิดคู่กันตอนที่บิ๊กเต่าไปหาน้องก๊อฟที่หน้าบ้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ขอให้ติดตามกันลุยชนข่าวช่องแปดเพราะวันนี้ย้ำตรงนี้ว่าการที่ช่องแปดนำเสนอทั้งหมดมีจุดประสงค์คือทำให้ศาสนาดีขึ้นและเราก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าคลิปที่อยู่ในมือถือน้องก๊อฟที่คุณผู้ชมเห็น ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสามคลิป
ค่ะ
ช่องแปดวันนี้มีบางจังหวัดจะขับรถชนนักข่าวนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านต้องใจเย็นๆนะครับลูกศิษย์ของพระทั้งหลาย เราชาวพุทธ
ค่ะ
ผมนี่โคตรจะพุทธเลยชื่อว่าพุทธอภิวรรณเพราะฉะนั้นผมก็ต้องการให้ศาสนาดีเหมือนกับบิ๊กเต่ากับลูกน้องตำรวจทั้งประเทศที่เป็นชาวพุทธไม่ต้องขับรถชนทีมข่าวนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวัดไหนมันจะขับรถชนทีมข่าวช่องแปด ใจเย็นๆและลูกศิษย์หลายๆวัดทั้งเจ้าคุณเจ้าคณะเจ้าอาวาสผู้ช่วย ใจเย็นๆนะครับ เรื่องทั้งหมดที่จะนำเสนอต่อไปนี้กับช่องแปดไม่ได้แต่งเติมนะครับทุกอย่างมีหลักฐานจากทางตำรวจทุกอย่างมีหลักฐานจากที่นักข่าวไปหาแล้ววันนี้ที่ต้องบอกกับท่านคือมันเริ่มมีปรากฏการณ์ลูกศิษย์เริ่มจะไม่ยอมรับความจริงแล้วจะทำร้ายนักข่าวช่องแปด
ค่ะ
ภาพนี้ผมเริ่มต้นก่อนในมือถือน้องสรุปเรียบร้อย
ค่ะ
แปดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม ภาพ คลิป ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คลิปแต่คลิปนี้จะเป็นสนิทกับพระหรือจะอะไรยังไงเราไม่สามารถตอบได้แต่ภาพที่ถูกหลุดออกมาในมือถือ
ค่ะ
แทงสนุกขึ้นมาก่อนครับไล่เรียงมาเลยนะครับทีมงานครับแทงสนุกครับ แล้วก็ยังมิวายมีภาพหลายๆภาพที่ปรากฏ นี่ฮะเต็มจอเลยครับหลังจากนี้ อ้าวเมย์อธิบายหน่อย
ก็เป็นภาพนะคะในบ้านของน้องกอล์ฟค่ะ ที่จะเห็นผู้ที่ใส่ชุดจีวรพระเนี่ยเล่นสนุกเกอร์อยู่ในบ้านของน้องกอล์ฟค่ะ นี่แล้วก็มีคนอื่นอยู่ด้วย
แล้วก็ขณะเดียวกันยังมีภาพนิ่งมุมอื่นๆอีกท่านอาจจะบอกใช่เหรอบ้านน้องก๊อฟจริงไหมไม่เป็นไรลูกศิษย์ทั้งหลายดูข่าวและเดี๋ยวจะบอกว่าช่องแปดเช็คมาให้หมดแล้วนี่ฮะเมเธอสังเกตข้างหลังไหมแต่ข้างหลังเนี่ยมันดูเหมือนกับมันเหมือนกับเป็นตู้ใส่หนังสือมันเหมือนกับเป็นตู้ใส่หนังสือ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วถ้าเทียบกับสิ่งที่ตำรวจเขาพบเนี่ยนะฮะ แสดงว่านี่ยังน้อยนะเมถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วคำถามว่าคนพวกนี้ไปไหนเป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะหรือเป็นเจ้าอาวาสหรือเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกท่านอันตรธานวันนี้หายด่วนจริงๆนะฮะ
ค่ะ
หายถึงขนาดที่ว่าบางจังหวัดผู้ว่าต้องเรียกประชุม
อืม
เห็นภาพใช่ไหมฮะ แล้วทุกคนน่ะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็ตกใจว่า
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะ ทั้งหมดเนี้ยผมจริงๆแล้วยังไม่อยากบอกว่าแต่ละคนเนี่ยที่ปรากฏในคลิปชื่ออะไรเนื่องจากว่าวันนี้บางส่วนเขาขอชี้แจง
อืม
ว่าไม่ใช่เขา
ใช่ค่ะ
ว่าไม่ใช่เขานะฮะ เราก็บอกเอาไม่เป็นไรงั้นก็ดูภาพเหล่านี้ไปก่อน ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ จำภาพต่อไปนี้ขวามือทีมงานค้างไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะกำลังจะบอกว่าทั้งหมดนี้มาจากมือถือน้องก๊อฟใช่หรือไม่นะฮะ ภาพอีกอันหนึ่งที่ทำให้ชวนอึ้งและเดี๋ยวจะหาว่าช่องแปดทำงานไม่ละเอียด ภาพที่พระนอนอยู่บนที่นอนคุณผู้ชมเห็นภาพนี้นะครับ แล้ววันนี้เราได้ติดต่อไปยังคุณจักรพันธ์
อืม
เป็นเอเจนซี่ที่ให้น้องก๊อฟเช่าบ้าน
ค่ะ
เรากำลังจะสอบถามว่า ภาพนี้ใช่ในบ้านน้องก๊อฟหรือไม่ โดยวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับขอบคุณเอเจนซี่มากๆคุณผู้ชมเห็นภาพตะลุงคนนี้ใช่ไหมที่ใส่จีวรเหลืองๆแล้วนอนอยู่บนเตียงเปิดเต็มจอก็ได้จ้ะ นี่ฮะ ตะลุงคนนี้ ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ อีกภาพหนึ่ง ผ้าห่มหลุยวิกตองคลุมหัว แล้วมีตาแก่คนหนึ่งกำลังนวดเท้าให้กับสีกาหรือไม่ เจอไหมครับ ภาพนวดเท้าครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ เอเจนซี่เช่าบ้านเจ้าของบ้านที่ให้น้องก๊อฟอยู่อาศัยเดือนละห้าหมื่น ค้างภาพนี้ไว้นะ ส่งภาพมุมนี้มาให้ช่องแปดเป็นที่แรก เพื่อจะให้สังคมไทยได้ตาสว่างสักครั้งหนึ่งว่า ผู้หญิงคนนี้เอาพระเข้าบ้านจริงหรือเปล่าแล้วนั่งนวดตีนขออภัยนวดเท้า จริงหรือไม่ ภาพนี้คือภาพบ้านข้างในตอนที่มีการเปิดให้น้องก๊อฟเข้าไปอยู่อาศัย
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาได้ถ่ายภาพด้านในมาให้เราดูเพื่อจะเอามาเทียบกับภาพที่พระกำลังนวดเท้าสีกะ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะ ภาพนี้ท่านอาจจะงงบอกแล้วมันสำคัญยังไง เม
ค่ะ
เราให้ทำเพจมาใช่ไหมคุณผู้ชมดูนะฮะจำนะฮะจำนะ ขอบคุณเอเจนซี่นะครับเราเป็นชาวพุทธและย้ำตรงนี้ช่องแปดเจตนาเดียวคือทำรงไว้ซึ่งศาสนาพุทธให้สะอาดและปราศจากความมัวหมองแล้วเราเองก็นับถือทุกศาสนาในมุมที่สอนให้ทำดี เปิดเพจเต็มจอครับ นี่ครับ อธิบายสิแสดงว่าบ้านหลังนี้คือบ้านน้องก๊อฟจริงๆแล้วตะลุงแก่ๆคนนี้ซึ่งกำลังบอกไม่ใช่ผมอ่ะก็ต้องว่ากันตามนั้น
ใช่ค่ะ อืม
แต่ถามว่าคุณจะสู้ยังไงว่าคุณไม่ได้เข้าบ้านก๊อฟเอเจนซี่ส่งภาพมาเมเธออธิบายขอบไฟแม้กระทั่งรู
ใช่ค่ะ เพราะว่าซ้ายมือเนี่ยจะเป็นภาพที่มีพระนวดเท้า ส่วนขวามือเป็นภาพที่คุณจักรพันธ์เอเจนซี่ส่งมาให้เรา จะเห็นว่าลักษณะของขอบประตู ขอบกำแพง ลักษณะของความกว้างทั้งหมดเหมือนกัน เพราะว่าทางด้านของคุณจักรพันธ์อธิบายบอกว่าผมเนี่ยยืนยันเลยว่าเป็นบ้านสีกากอล์ฟแน่นอน เห็นทุกซอกทุกมุมมาแล้ว
เพราะเขาต้องเข้าไปตรวจบ้านก่อนจะปล่อยเช่า
ใช่
คุณผู้ชมเห็นแม้กระทั่งเขาเรียกว่าการเดินสายไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นใช่ไหมครับแม้กระทั่งไอ้ขอบ
อืม
ขอบที่มันอยู่ตรงริมประตูมันเหมือนกับเป็นเหมือนกับการกั้นเอาไว้
ค่ะ
แล้ววันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาส่งหลักฐานที่แบบเป็นวิดีโอว่าบ้านของน้องก๊อฟเนี่ยหลังจากปล่อยให้น้องก๊อฟเข้าไปเช่าแล้วเนี่ยน้องก๊อฟเนี่ยจะสะสมเรื่องของไอ้หุ่นพวกเขาเรียกโมเดลแบบิกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยในบ้านของน้องก๊อฟนี่นี่นี่ฮะอันนี้คือก่อนที่จะปล่อยให้น้องก๊อฟเนี่ยคือตกแต่งถูกไหม
ใช่
บ้านจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วคำถาม ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือว่า
ค่ะ
ทำไมที่เราต้องเอาภาพพระ คุมผ้าหลุยแล้วนวดเท้าผู้หญิงขึ้นมาให้ดูไหมฮะเพื่อจะยืนยันว่านี่ใช่บ้านสีกากอล์ฟหรือไม่เอเจนซี่บอกใช่
ใช่
มันคือบ้านสีกากอล์ฟคำถามคือตะลุงห่มผ้าเหลืองไปนวดเท้าผู้หญิง จะสู้ยังไงฮะ
อืม
ถ้าจะแย้งกับช่องแปดก็แย้งมา ว่าไม่ใช่กับผม แต่ถ้าตะลุงคนนี้อยากจะช่วยศาสนาก็แฉเลยช่องแปดจะยืนเคียงข้าง ว่ามันมีขบวนการจะตบทรัพย์พระจริงไหม ต่อมา คุณผู้ชมดูภาพนิ่งทีละภาพ ทีละภาพนะอ่ะเอาเพจออกก็ได้จ้ะเอาเพจออกแล้วเปิดภาพนิ่งทีละภาพนี่ ทำไมที่เราต้องดูไอ้พวกแบบิกใช่ไหม
อืม
เอ้ยเขาเรียกอะไรนะเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวพวกเนี้ย
อาร์ตทอยเหรอคะ
เออ art toy art toy แหมเราก็แบบเราก็สะสมนะแต่จำไม่ได้แล้วที่ให้ดูข้างในเพราะอะไรป่ะ
ค่ะ
ดูตะโล้นห่มหลุยวิกตองคู่กันหน่อยดิตะโล้นห่มหลุยวิกตองนวดเท้าอ่ะแล้วก็ค้างภาพพวกนี้เอาไว้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับ กำลังจะบอกว่าภาพตาโล้นที่ห่มผ้าหลุยวิกตองและนวดเท้าเนี่ยข้างหลังตาโล้นคนนี้เมเธอเห็น
กรอบ
ไม่ใช่เธอเห็นหุ่นที่อยู่ข้างหลังว่ะ
อ้อ ตุ๊กตา
เออ
ค่ะ
เขาเรียกตัวอะไรนะ ลาบูบู
อืม
เนี่ยเวลาเครียดทีมงานแล้วจำไม่ได้เลยมันเรียกตัวอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันคือลาบูบู
อืม
คำถามก็คือแล้วซ้ายมือคือภาพบ้านน้องก๊อฟ
ใช่
คุณผู้ชมครับ <laughs> ท่านว่าอีตาลุงคนนี้ มันไปนวดเท้า ที่บ้านใครล่ะ
อืม
แล้วอันนี้เอเจนซี่ขอบคุณมากๆนะฮะถือว่าช่วยกันทำลงศาสนา เห็นใช่ไหมเข้าใจแล้วนะอ่ะกลับมาตรงนี้ นี่คือหลักฐานที่แรกที่เปิดให้ดูจากช่องแปดเดี๋ยวมีอีกฮะ ต่อมาครับตาลุงนอน คลุกอยู่ในผ้าห่มบนเตียงเนี่ยเป็นเหมือนกับข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนกับฝาผนังหินอ่อนตาลุงที่นอนห่มหันหลัง
ค่ะ
เต็มจอก่อน ปรากฏว่าวันนี้เอเจนซี่ก็ส่งหลักฐานในบ้านมาให้เราดูอีกเอาขึ้นจอครับขึ้นจอ หลักฐานในบ้านหลังนี้ เราไปเจอว่าตู้เสื้อผ้าของน้องก๊อฟ
ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าของน้องก๊อฟเมย์ ปรากฏว่า มันก็ลายเดียวกันกับหัวเตียงฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละสิฮะ นั่นหมายความว่าห้องนี้ซื้อ แบบยกเซ็ต
อืม
ใช่หรือไม่ เฟอร์นิเจอร์ยกเซ็ตเพราะฉะนั้นตะลุงแก่ๆถ้าจะบอกไม่ใช่ผมผมนอนอยู่วัดก็สุดแล้วแต่คุณแต่ช่องแปดกำลังบอกว่าเอเจนซี่เขามีหลักฐานทั้งหมดแล้วภาพขวามือเนี่ยคือลายเดียวกับหัวเตียงเพราะสอบสวนกลางเข้าไปบันทึกภาพ คือวันนี้มันจะมีพระบางคนเนี่ยนะฮะซึ่งพยายามจะสู้เรื่องนี้ ไม่ผิดผมบอกแล้วแต่ถ้าท่านกลับตัวกลับใจต้องช่วยศาสนา เพราะฉะนั้นวันนี้พอเปิดหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเมมันดูเหมือนกับเป๊ะหมดเลยอะ
อืม
เป๊ะเลยทั้งนวดเท้าทั้งนอนขลุกอยู่บนที่นอนล่าสุดวันนี้เราเลยถามเอเจนซี่เลยว่า
ค่ะ
ใช่ไหม ในห้องของน้องก๊อฟเอเจนซี่บอกคือมันมีส่วนคล้ายเลยเอเจนซี่เล่าว่ายังไงอีก
โอ้โห คุณจักรพันธ์เอซี่ค่ะยืนยันบอกว่าภาพที่หลุดออกมายืนยันเป็นบ้านสีกากอล์ฟแน่นอน
โอ้โห อ่า
เพราะตัวเองเห็นซุกซอกทุกมุมแล้วตั้งแต่กอล์ฟก่อนจะเข้าไปและระหว่างที่กอล์ฟอาศัยอยู่ด้วย ถ้าดูลักษณะของโทนสีบ้านวอลเปเปอร์ด้านหลังหัวเตียงที่เป็นหินอ่อนรวมถึงสีผ้าม่านต่างๆ ยืนยันว่าเป็นบ้านสีกากอล์ฟแล้วห้องที่ปรากฏในรูปที่คุณผู้ชมเห็นเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่สีกากอล์ฟมาเช่าเป็นห้องนอนเปล่าๆนะคะสีกากอล์ฟได้เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองเข้าไปพวกเตียงลิ้นชักต่างๆก็เป็นของสีกากอล์ฟเองค่ะซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นบริเวณติดฝาผนังมีลิ้นชักมีตุ๊กตาตั้งอยู่ตุ๊กตาเหล่านี้เป็นของสะสมของสีกากอล์ฟเพราะว่าคุณจักรพันธ์เคยเข้าไปในบ้านมีตุ๊กตาพวกนี้เกลื่อนบริเวณบ้านแล้วก็ยังมีตู้ลิ้นชักขนาดใหญ่ ที่สะสมนะคะตุ๊กตาโดยเฉพาะด้วยเช่นเดียวกันค่ะภาพนี้ค่ะที่เห็นตุ๊กตาอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะมีการปล่อยขายตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาปีหกหกเจ้าของบ้านตัวจริงอยู่ประเทศออสเตรเลียแต่ว่ากอล์ฟเดินทางมาแล้วเจอป้ายติดประกาศขายก็เลยมาขอเช่าตอนแรกตกลงเดือนละ สี่หมื่น กว่าบาทรวมค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างก็ประมาณ ห้าหมื่น แล้วก็ตกลงเช่าค่ะปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาก็เอาเฟอร์นิเจอร์เดิมออกหมดแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองเข้ามาแล้วมีการต่อโตต่อเติมโรงรถหน้าบ้านไป แปดหมื่น บาทตอนแรกตกลงเช่าจ่ายทุกวันที่ห้าของเดือนปรากฏว่าตอนแรกๆจ่ายตรงทุกเดือนตอนหลังเริ่มขอเปลี่ยนเป็นจ่ายวันที่เก้าได้ไหมพี่หลังๆไม่กี่เดือนเปลี่ยนอีกเป็นวันที่สิบสองได้ไหมพี่หลังจากนั้นก็จ่าย late มาเรื่อยน้องก๊อฟอ้างว่ามีปัญหาเรื่องการเงินโดนเพื่อนโกงเงินไปสิบล้านบาทนะคะไม่ได้เอะใจอะไรค่ะแต่เห็นบอกว่ากอล์ฟเนี่ยมีรถหรูขับมาหลายคันทั้งปอร์เช่แล้วก็มีคันอื่นๆอีกนะคะซึ่งกอล์ฟอ้างว่าไม่มีที่จอดรถเลยเอาไปจอดไว้ที่อื่นค่ะดูในบ้านคุณจักรพันธ์บอกว่ามีแบรนด์เนมค่อนข้างเยอะของใช้หรูหราของสะสมราคาแพง
นี่ และอย่าลืมว่าเอเจนซี่ได้รับการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ที่มีการติดค้างจำได้ใช่ไหมคำถามคือมันเป็นผู้ชายสองคน
ใช่ อืม
อักษรย่ออะไรเมย์จำได้ไหม
เขาไม่ได้บอกอักษรย่อเขาบอกผู้ชายสองคนโอนมาวันที่ห้ากรกฎาคมกับแปดกรกฎาคม
เพราะฉะนั้นเอาล่ะสิฮะ
อืม
ใครมันโอนเงินตอนที่มือถือก๊อปอยู่ในมือตำรวจ ฟังเสียงเอเจนซี่และนี่คือหลักฐานที่ช่องแปดพยายามหาความจริงมาย้ำไม่ได้มีอคติกับวัดไหนเลยผมนี่โคตรจะรักพุทธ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 เนี่ยนะฮะเอาฟังหน่อยฮะ
ตอนนั้นคือบ้านคือเต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์แล้วของสะสมเรียบร้อยแล้วครับเหตุที่ตรวจเพราะว่าทางเจ้าของบ้านกับผมอ่ะก็คือนัดกันว่าคือทางเจ้าของอยู่ต่างประเทศเนาะว่าเขากลับมากรุงเทพแล้วก็เลยโอเคไหนๆมากรุงเทพแล้วขอไปดูบ้านหน่อยก็เลยไปดูบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นคือประมาณช่วงตุลาคมก็ไปดูบ้านกันก็สิ่งที่เกิดในบ้านก็คือมีการต่อเติมต่อเติมโรงรถคือปกติเป็นโรงรถคือมันจะเป็นโล่งๆเนาะไม่มีหลังคาคลุมแล้วน้องเขาต่อเติมแล้วก็ยินดีเขาบอกว่าเขาต่อเติมไป แปดหมื่น บาทนั่นก็คือต่อขอต่อต่อต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วก็ในบ้านพอเข้าไปในบ้านปุ๊บน้องเขาก็พาทัวร์ในบ้านก็พาตัวกันที่เห็นคือมีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบของเขามาเองแล้วก็พวกของแบรนด์เนมกระเป๋าก็คือพาไปห้องนอนห้องนอนที่อยู่ชั้นสองห้องนอนใหญ่ที่น้องเขานอนก็คือเห็นว่ามีพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกน้องเขาเปิดแอร์ให้กระเป๋าด้วยแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งว่าแอร์เสียแต่เขาก็มาบ่นว่าเออแบบแอร์เสียนะกระเป๋าเขาพังอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาช่างซ่อมแอร์ให้เขาวันที่ไปเนี่ยก็คือมันเป็นบางส่วนคือน้องเขาบอกว่าเขาย้ายบางส่วนออกไปแล้วเพราะว่าแอร์เสียก็เหลือจะเป็นพวกหลุยพวกชาแนลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่แต่ที่เยอะจริงๆคือตุ๊กตา พวก Bearbrick พวกอะไรลาบูบูของเขาที่เป็นสะสม art toy ครับ
ในบ้านของสีกากอล์ฟอะค่ะมีเห็นหัวเตียงเห็นอะไรจากภาพที่ให้ดูอะค่ะใช่บ้านของเขาไหมคะ
ก็น่าจะใช่แหละครับเพราะว่าด้วย โทนสีบ้านผนังหรือว่าห้องลักษณะห้องนอนก็คือ
อืม
น่าจะใช่ครับถ้าเตียงผมไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราปล่อยเป็นบ้านเปล่า
อืม
เราไม่ได้สังเกตตรงนั้นไปครับ
ค่ะเออแต่ลักษณะโทนคือใช่เลย
ถ้าถ้าตัวห้องนะ
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้อ่ะตุ๊กตาพวกลาบูบูอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เขาใช้อยู่แล้วนะคะที่ที่ที่พี่เคยเห็นไหม
อ่าใช่ใช่ครับเป็นตุ๊กตาที่เขาสะสมอยู่ครับ
อืมประตูฝาผนังอะไรคือ
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ
ค่ะ
ห้องนอนใหญ่ที่ผมไปดู ห้องนอนใหญ่ใช่ครับ
อืมก็คือได้เข้าไปในห้องนี้แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับถูกต้องตัว wallpaper ใช่ครับ
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ